จุงกะสวัสดีครับ อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผม ตอนนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผมก็สิได้เก็บอุปกรณ์ครับ เก็บของ มื้อนี้ก็ไลฟ์สดเนาะครับ ไลฟ์สดชุดเล็กให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำเด้อครับผม งานนี้ครับมาด้วยใจครับพี่น้องครับ มาด้วยใจมาช่วยบอสโจ มาซอยกันดันนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ แล้วก็ได้เฮ็ดหน้าที่แอดมินเนาะ ก็มื้อนี้ครับก็ถ่ายรูป ผมก็ได้ถ่ายรูปลงอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหมดคืนเลย ตั้งแต่เริ่มจนจบครับ ก็เต้ยลาว่างหันนี่ผมก็ถ่ายแล้ว แต่ว่าทันได้เฮ็ด บ่ทันได้เอาลง เดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดลงนะครับผม ก็รอชมได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับเก็บของก่อน ของก็บ่หลายปานใดครับ แต่ว่ามันอุยุอะยะบ่เป็นระบบระเบียบ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ไลฟ์เนาะ โดนๆเทื่อ ก็อาจสิบ่ดีปานใดเนาะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ พอแบบพอเบิ่งได้เนาะ มื้อนี้ก็ใช้กล้องสองตัวชิวๆเลย ของหลายอยู่เด้ ตอนนี้ก็เก็บไปบางส่วนแล้วนะครับผม กล้องก็เก็บครบแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สวิตเชอร์เนาะ โอ้ สายเสียง สายเสียง พี่ถอดละ ใช่
อันนี้ยังไงต่อเนี่ย
อันนี้ปิดเลยก็ได้เชียว
ปิดเลยนะ
ก็มื้อนี้ครับ ขอบคุณปีเตอร์ครับผม ปีเตอร์ลุยด้วยกัน ยืน <laughs> ตั้งแต่เริ่มจนจบ เลิกตี 3 ครับมื้อนี้ เนี่ย ตอนนี้ทีมงานเฮา อู้ แล้วแล้วทางนี้ แล้วแล้ว มื้อนี้พากันไปนอนใดครับมื้อนี้ ใกล้งานบ่
มื้อนี้นอนหน้างานเลยครับ
โอ้ นอนหน้างานเลย
ไปพร้อมรถบัสครับ
โอ้ เอานอนใดดีเนาะนี่ บ่ได้มีหม่องนอนเลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะ เพราะว่าผมก็บ่ทันได้เฮ็ดงานลงช่องหลักเนาะครับ ช่องอีสานเรคคอร์ด กลับไปนี่ก็ต้องไปเฮ็ดงานลงก็น่าสิสอดแจ้งครับมื้อนี้ ส่วนสิได้นอน สู้คือเก่าครับผม ช่วงนี้ก็อาจสิเบลอๆแหน่ นอนน้อย นอนน้อยแต่นอนนะ นี่ซิมเสี่ยอาร์ม โอ้ เน็ตบ่คิดว่าสิรอดเนาะมื้อนี้เนาะ สุดยอดอีหลี ซิมตัวเดียว ชึบ นะครับ
ถอดแล้วบ่ซิม
พอละนั่นละ ฮึบต่อไป นาทีแล้ว โอ้พี่บอยเบิกบาน ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การเก็บเวทีสักน้อยบ่แน่ใจว่าจะเห็นบ่นะครับ ผมบ่อยากกลับกล้องนี้ ตอนนี้ก็ได้ เริ่มม้างแล้วครับผม เสี่ยอาร์มตอนนี้ก็อยู่หลังเวทีนะครับ ก็ไปเฮ็ดคลิปลงเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ สัมภาษณ์ศิลปิน อันนี้คือสาย
ครับพอเลยครับ
การ์ดแคปเจอร์ โอ้กล้องตัวนี้เลนส์ตัวนี้ไอ้สู้แสงบ่ได้ ย้อนแสงแบบเบิ่งบ่ได้เลยแต่ว่าคันตามแสงนี่งามอยู่ ก็จัง พี่น้องก็บางคนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าคือได้มาหน่วยสองไอ้ลำเพลินโชว์เนาะ ผม ก็สิบอกไว้ครับว่าแบบ ก็คือมาซอยบอสเนาะซอยบอสก็คือตอนเนี้ยคือสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่มีแอดมินประจำเนาะจังบอกผมมามื้อนี้ก็กับอาร์มจังมื้อนั้นอาร์มก็คุยกับบอส อาร์มก็คุยกับบอสนะครับว่า จังที่หลายๆคนได้เห็นก็คือบอสโพสต์ ผู้นำเสี่ยอาร์มเนี่ยเป็นแบบ ผู้นำแอดมิน สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือช่วงนี้ผมก็จะได้มาซอย ก่อนที่สิแบบอนาคตก็อาจจะได้มีแอดมินนะครับมาทำงานจังตอนนี้บ่มีแอดมินพวกผมก็มาเฮ็ดหน้าที่แทนก่อน ก็ซอยกันครับผมก็ไปๆมาๆครับกับวงหนึ่งเนาะครับพี่น้องครับก็ช่วงนี้ก็ วอนให้พี่น้องเห็นใจเนาะก็คือมาช่วยบอส ครับก็แล้วก็พวกผมนี่คือคันได้เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเต็มที่นะครับพี่น้องก็อยากเฮ็ดให้มันเต็มที่เนาะก็ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดีบ่ดีจั่งใดพี่น้องก็สามารถติชมพวกผมได้เด้อครับผมให้คำแนะนำได้ ก็พร้อมที่สินำไปปรับปรุงและแก้ไขครับผม แล้วก็เดี๋ยวจั่ง ผมก็สิมาสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ประมาณ 3-4 มื้อนะครับผมแล้วก็สิกลับผมก็กลับไปบ้านรอบนี้ผมก็สิเอารถไปเฮ็ดแอร์นะครับผมนี่ อันนี้ จะไปติดแอร์กับแบต เอาไปติดแอร์กับแบตก่อนนะครับผมส่วนเบาะ ก็น่าสิได้ติดเพิ่มแค่2ตัวนะครับแล้วก็ หม้องนอนก็สิอาจจะได้เอาที่นอนปูก่อนอาจสิบ่ได้เฮ็ดเอาเบาะเฮ็ดคืออย่างพ่อการชัยเนาะ ช่วงนี้แบบซับจาง <laughs> หมดงบแล้ว จังไอ้แอร์กับแบตผมก็เฮ็ดหมดไป60,000ผมมัดจำไป10,000เนาะก็เหลืออีก50,000ก็เอาไปจอดประมาณ3มื้อครับเขาบอกว่า3มื้อ ก็ถ้าเบิ่งว่าสิแล้วบ่คันคิวหลายก็น่าสิใช้เวลาแต่ว่าก็ผมก็สิเร่งเพิ่นนะครับก็สิขอให้เพิ่นให้มันแล้วภายใน3มื้อนะครับคันแล้วก่อนนั้นก็สิดี ครับผม ครับปีเตอร์
เก็บบ่ได้สิสั่งลูกชิ้นเหลืออยู่แหละ
นี่ครับตอนนี้ครับเสี่ยอาร์มมาแล้วเป็นไงบ้างเสี่ยอาร์มครับวันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้อัญญะอัญญะอัญญะ
ทำงานวันแรกเนาะแอดมิน
ทำงานวันแรกครับผมอาจจะถึกใจแน่บ่ถึกใจแน่ก็ฝาก
แมนก็ขอโทษขออภัยเนาะฝากแนะนำเข้ามาได้
แมนครับติชมได้แนะนำกันได้นะครับผมไม่มีปัญหาเพราะว่าวันนี้ก็เต็มที่ถือว่าไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
แมนเต็มที่ เพราะว่าอย่างวันนี้เรามากัน3คนเนาะ
นะครับ มากันสามคนเพราะคนน้อยจริงๆหลายอย่างทั้งมุมกล้องทั้งอันนี้เอาของพังว่าแมนตีเซม
แล้วทีนี้มันมีหลายอย่างใช่คนน้อย หลายอย่างก็เอาท่านแน่บ่ท่าน ของพังพร้อมดิ
ของพัง
คนเตะไอ
คนเตะนะครับเพราะว่า
ตัวแปลงสัญญาณ
หนึ่งคือไม่ได้ล็อกไว้ให้มันดีกว่านี้นะครับผมล็อกแล้ว
แมน ล็อกแล้ว ก็ยังเตะ
ครับก็ต้องล็อกให้ดีกว่านี้
<laughs> แม่กับ แมนต้องล็อกให้ดีกว่านี้ ก็รอบนี้ก็
ก็รู้สึกโอเคผ่านไปด้วยดีนะครับผม
ใช่
วันนี้ก็วิ่งหน้าวิ่งหลังนะครับพี่น้องทั้งผมทั้งเสี่ยเอ็มนะครับเอ็มก็ทั้งแต่งรูปทั้งถ่ายรูปนะครับผมก็ทั้งไลฟ์สดทั้งดูกล้องนะครับทั้งสอง
แมนหลายอย่างหลายแนวเนาะ
แล้วก็ส่วนปีเตอร์ก็รับจบกล้องหนึ่งนะครับตอนนี้ไลฟ์ไปเต็มๆน่าจะประมาณเกือบ7
เฝ้ากล้อง
ชั่วโมง
ใช่
นะครับผมไลฟ์ตั้งแต่2 ทุ่มนะครับจนถึงตี 3โอ้ โมแมน
สอง
7-8นั่นสิ
พูดแล้วประมาณนั้น
ครับผมว่าสู้คือเก่านะพี่น้องเนาะ
สู่คือเก่าครับผม
นะครับผมแล้วก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องรับชมนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมต้องพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าอีกวันหนึ่งมะรืนผมอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะพี่น้องน้อยก็อยากจะฝากเสี่ยเอฟไว้นะครับผม
แมน ครับผม ได้ครับผม
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็เต็มที่เหมือนเดิมนะครับก็รอติดตามรับชมนะครับแล้วก็วันอื่นๆด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะ
ครับผม
ยาวนิดนึงนะครับช่วงทัวร์กทมด้วยช่วงเทศกาลลอยกระทงด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับผม
ใช่ ครับผม แล้วทีนี้ส่วนเราก็จะ ก็ วงหนึ่งเนาะเราก็จะไปเหมือนเดิม
แมน
ครับเพราะว่าอย่างช่วงนี้เราก็มาช่วยก่อนมาช่วยสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนเพราะว่า
แมน
ตอนนี้ก็คือจังที่ผมบอกไปก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ยังไม่มีแอดมินประจำ
แมนแมนแมน
ครับผมภาคสนามเนาะ
แมน
ผมก็ได้มา ช่วยก่อน
น่าจะเกือบประจำเลย คิดว่าน่าจะเกือบประจำแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไปสาวน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าสาวน้อยสองก็ <coughs> มีงานวันว่างอยู่ ก็จะไปสาวน้อยหนึ่งด้วยแล้วก็ไทยรถแห่อีกเด้ มีไปไทยรถแห่ด้วยนะครับผมก็ต้องสลับไปสลับมานะครับบางมือก็ต้องแต่งตั้งองค์ทรงเครื่องแล้วก็หาแอดมินประจำไว้อีกสักคนหนึ่งนะครับผมก็อยากได้อีกสักคนหนึ่งเพราะว่าบางทีเขา
ใช่ แมนแล่นไปแล่นมาครับ
เผื่อมี
เอาติดภารกิจ
ภารกิจต่างๆก็จะได้ วาดฝันไว้พี่น้อง แต่ว่าทำเต็มที่
ครับผม
ตลอดนะครับ ตอนที่มานี่หรือมาอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ทำเต็มที่ตลอดนั่นแหละ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แน่นอนนะครับรอรับชมแน่นอนนะครับ
โอเค
ทุกท่านก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม แม่น เพราะว่าเราก็มาด้วยใจจริงๆ นะครับ แม่น มาด้วยใจ ไม่ได้ว่าแบบ เอ้ย โดนบังคับหรืออะไร บ่แม่นเด้พี่น้อง ไม่มีใครบังคับพวกเราได้
อยากช่วย อยากช่วยบอส
แม่นครับ เพราะว่าที่จริงเราคุยก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่
ผมคุยกับเสี่ยเอ็มตลอดว่า เอ้ย อยากมาสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม เพราะว่าแต่ก่อนเราก็เคยมาอยู่เป็นเดือนเนาะ
ใช่
เออ เรามาทัวร์ ออนทัวร์กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในช่วงแรกๆ
ใช่
นะครับ มันก็รู้สึกผูกพันหรือว่าเป็นกันเองหลายๆ อย่างนะครับ สาวน้อยหนึ่งก็เป็นกันเอง
ใช่
อันนั้นก็สนิท ทางนี้ก็สนิทนะครับ ตอนนี้ก็เลยได้ไปสองทางนะครับ แม่น บอสโจก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ไปหนึ่งเลย ก็ไปสลับไปสลับมานะครับ ตอนที่เราอยู่ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ใช่
เท่าที่เราจะทำได้นะพี่น้องเนาะ ยอมเหนื่อยยอมทุกอย่างนะครับผม เพราะว่าเรามาด้วยใจแล้วนะครับผม มาถึงตรงนี้แล้วพี่น้อง มันต้องจับมือไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์หลายๆ อย่างเนาะ ไม่มีช่างถ่ายภาพ ไม่มี
แม่น ไม่มี ไม่มี
วันนี้ก็ทำให้เห็นแล้ว อันเนี้ย พี่น้อง วันนี้อันเนี้ย
ครับ
พรุ่งนี้ก็เอาอีกนะครับ ใช่ เดี๋ยวรอรับชมนะครับ แต่วันที่ 14 วันที่ 14 เดี๋ยวเราต้องประชุมกันอีกทีว่า
ใช่ ต้องวางแผนกันอีกที
เพราะว่าแม่น เพราะว่าผมอาจจะอยู่ได้บ่โดนแหม อาจจะได้ไลฟ์สดไหม หรือว่าไลฟ์สดอาจจะแป๊บนึง
อาจจะไม่เต็ม
อาจจะไม่เต็มนะครับ เพราะว่าคนน้อยจริงๆ แล้วก็
ใช่
คอนเทนต์ก็อาจจะน้อยลงบ้าง เพราะว่ามันต้องแบ่งหน้าที่กัน
ใช่
นะครับ มันจะยากตรงนี้นิดนึง น้องต้องมานั่งคุยกันเรื่องแบ่งหน้าที่
แม่น
ในการถ่ายคอนเทนต์นะครับ แต่ว่ามีพี่ติ๊กอยู่แล้ว น่าจะหายห่วงนะครับ เพราะว่า 14 นี่ผมต้องไปธุระจริงๆ นะครับ ส่วน 15 ก็น่าจะไปได้อยู่นะครับพี่น้อง ในวันลอยกระทงนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวจะจัดการไว้ธุรงธุระต่างๆ นะครับ แล้วก็แต่ว่าหลัง 16 เนี่ย อันเนี้ยเต็มที่แน่นอน
ยาว
นะครับ ยาวนะครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับผม
โอเคครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแฮงใจให้นะครับผม อันใดบ่ดีก็ขอโทษขออภัย หรือว่าแบบสามารถแนะนำของผมเข้ามาได้ ผมก็สิเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ ก็ฝากพี่น้องไว้นำครับผม ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ